คือน้องไม้นะคะได้ได้ทานนะคะสมุนไพรเข้าไป อาการเริ่มแรกของน้องไม้นะคะก่อนที่จะทานนะน้องไม้ก็จะมีอาการปวดนะคะเพราะว่าเท่าที่พี่น้องเห็นรูปนะบริเวณเดี๋ยวนะคะทุกๆคนบริเวณตาของน้องอ่ะจะปิดเลยนะทุกๆคนจะปิดแล้วก็ตรงแก้มอ่ะก็คือจะบวมนะคะด้วยอาการของอาการของเขาเรียกว่าอาการของโรคอะนะเขาก็จะบวมแล้วจมูกของน้องอะเขาก็จะมีเหมือนเป็นชิ้นเนื้อยื่นออกมาซึ่งเป็นภาพที่พี่น้องไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาหน้าเฟซเพราะว่ามันเป็นภาพที่ถ้าถ้าโพสต์ออกมา Facebook เขาก็คงไม่โอเคพี่น้องก็เลยไม่ได้นำภาพมาเสนอแต่ว่าก็ส่งไปให้อ่าทุกๆคนได้ดูที่รู้จักกันนะได้ดูทุกๆคนก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกว่าอาการของน้องอ่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็นเยอะนะคะแต่ด้วยความที่แม่ของน้องไม้นะคะได้ทานนำชาสมุนไพรที่พี่ผานะคะได้นำไปมอบให้นะคะแล้วก็ตัดสินใจชงให้น้องทานอาการของน้องนะก่อนหน้านั้นนะน้องเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับเพราะว่าน้องเขาจะปวดที่แผลนะทุกๆคนและไมอ่ะจะปวดมากนะคะจะปวดมากช่วงสองเดือนหลังจากที่ไปพบอาการแล้วอ่ะไมจะมีอาการปวดแล้วไมเองก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายไมก็จะไม่ถ่าย สี่ห้า วันถึงจะถ่ายแต่พอนะคะน้องไมนะคะได้ทานชาของเราไปน้องไมนะคะก็สามารถนอนหลับนะคะแล้วก็หลับลึกหลับสบายก่อนหน้านี้แหม่มน่ะจะไม่ค่อยได้นอนเลยเพราะด้วยอาการของลูกคือลูกอ่ะเหมือนกับว่าน้องไมเนี่ยเขาจะไม่หลับเพราะว่าด้วยอาการปวดแม่แหม่มก็ต้องดูแลลูกก็ไม่ได้พักผ่อนไปด้วยนะคะทำให้สุขภาพทั้งแม่ทั้งลูกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ชุนเชื่อไหมในความโชคร้ายแล้วก็มีความโชคดีอยู่ก็คือน้องไม้ได้มาเจอชาสมุนไพรของเรานะคะน้องไม้ได้มาเจอชาสมุนไพรเราเจอน้องไม้เรารู้สึกเลยว่าน้องไม้เขาอ่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมากๆจากก่อนหน้านี้นะคะอาการของน้องคือจะเจ็บนะคะจะปวดนะคะแล้วน้องเขาจะไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะว่าด้วยอาการของน้องเขาเจาะคอนะคะทุกๆคนน้องเขาเจาะคอนะคะน้องเขาจะต้องเจาะเพราะว่าบางครั้งมันมีเสลดจะต้องมีจะต้องมีการดูดเสลดออกมานะคะจะทำให้น้องเขาหายใจโล่งเพราะว่าคือน้องเขาอะเหมือนกับเป็นเขาว่าเป็นเป็นเนื้อนะคะที่มันยื่นออกมาที่โพรงจมูกที่จะต้องปิดไว้ที่โพรงจมูกอะค่ะเป็นเหมือนเอาผ้าค่ะพันเอาไว้แล้วเวลาทานอะไรน้องเขาก็ทานไม่ได้นะคะเพราะว่าจะต้องเป็นอาหารเหลวนะคะเป็นอาหารแข็งๆไม่ได้เลยแล้วก็พี่น้องจะบอกนะคะว่าช่วงที่น้องเขาได้ทานชาของเรานะอันนี้เดี๋ยวข้ามนิดนึงพอดีเมื่อกี้ลืมบอกช่วงที่น้องเขาทานชาของเราไปมีช่วงสักประมาณสองอาทิตย์นะมันมีอาการเกิดขึ้น ก็คือมันมีก้อนเนื้อนะคะก้อนเนื้อที่หลุดออกมานะคะหลุดออกมาจากลำคอของน้องไม้แล้วทุกๆคนรู้ไหมว่าหลังจากที่มีก้อนเนื้อชิ้นนั้นหลุดออกมาน้องไม้เขาโล่งมาก โล่งมากนะคะทุกๆคนโล่งจากอาการที่เขาแบบคงจะอึดอัดที่ลำคอเพราะว่ามันมีเหมือนมันน่าจะมีก้อนเนื้ออยู่ในลำคอของน้องไม้ด้วยนะคะแล้วคุณเชื่อไหมว่าน้องไม้เองอะนะคะเขาบอกว่าพอไอชิ้นเนื้อที่มันหลุดออกมาน้องไม้เขาสบายขึ้นมากแล้วช่วงวันที่พี่น้องนะคะได้ไปกับพี่นงนะคะแล้วก็ซีโอพี่ผารอบที่สองที่เราได้นำชาไปมอบให้น้องเขานะคะน้องเขานะคะก็มีการซื้อแม่ก็ซื้อลูกอมอะค่ะมาให้อมนะคะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าอยากอมอะไรให้มันชุ่มคอแล้วก็อีกไม่กี่วันนะคะหลังจากที่เรากลับมานะคะเห็นคุณแม่ก็ถ่ายรูปนะคะเป็นขนมแบบว่าขนมเขาเรียกว่าเป็นขนมปังอะค่ะที่น้องไม้นะคะเขาอยากทานคุณเข้าใจไหมว่าน้องไม้เขาอะไม่สามารถทานอะไรได้เลยนะก่อนหน้านี้นะคะน้องไม้สวัสดีนะคะคุณปุ้ยภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะก่อนหน้านี้นะคะที่น้องไปมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยน้องไม้นะคะจะไม่สามารถทานอะไรได้เลยเพราะว่ามันจะเหมือนกับที่ลำคอของเขาต้องเจาะแล้วก็ที่ที่เหมือนกับที่โพรงจมูกของเขาอ่ะมันจะต้องมีผ้านะคะพันเอาไว้นะคะมันเป็นอาการของของโรคอ่ะนะคะทุกๆคนแล้วหลังจากนั้นที่เราอ่ะไปไปหาน้องไม้นะน้องไม้ก็เริ่มทานอะไรได้วันนั้นอ่ะเหมือนเป็นเวเฟอร์นะคะทุกๆคนที่พี่น้องเห็นถ่ายรูปมานะเป็นเวเฟอร์ซึ่งก็จะน้องเขาก็จะหยิบจนคุณหมอตกใจว่าน้องเขาทานได้ยังไงเพราะว่าน้องเขาจริงๆเขาทานอะไรไม่ได้เลยแต่ด้วยอาการของการที่น้องเขาได้ทานชาของเราไปทำให้นะคะอ่าก้อนเนื้อชิ้นเนื้อที่อยู่ในลำคอของน้องเขาหลุดไปแล้วเห็นพี่นงก็พูดนะคะว่าน้องก็บ่นว่าจำไอ้ตรงที่จมูกอ่าก้อนที่มันยื่นออกมาเหมือนเขาจะเรียกว่าเขาจะหลุดออกมาเหมือนมันจะแบบเหมือนมันจะหลุดอะแต่พี่น้องก็ยังพูดกับพี่นงนะว่าถ้าหลุดออกมานะคะไม่ต้องตกใจเพราะว่าชิ้นเนื้อที่มันยื่นออกมามันก็ไม่ใช่ชิ้นเนื้อที่ดีมันเป็นชิ้นเนื้อที่เหมือนเป็นชิ้นเนื้อร้ายเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยก็ถือว่ามันไอสิ่งไม่ดีมันก็จะได้หลุดออกไปนะคะพี่น้องก็คิดอย่างนั้นนะเพราะว่าพี่น้องรู้สึก